ยิงดิยิงดิยิงดิปล่อย
แรงยาก
โอ้เดี๋ยว โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมโอเคกับ KoroKero จัง
เย้สวัสดีค่ะ
เย้นะครับผมซึ่ง
เย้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 
คลิปนี้นะครับผมเห็นฉากหลังอะไรประมาณนี้เอ้ย เห็นไหมโคโระเห็นไหมมีโคโระหัวเบิ่มๆอยู่ข้างหลัง
เห็นน่ารักมากๆเลยน่ารัก
เขาทำให้เลยนะเนี่ย
ขอเอากลับบ้านได้ปะ
เดี๋ยวเรากลับบ้านยังไงล่ะ
<chuckles>
ต้องขนอะไรไปอ่ะแบบเอาขึ้นรถอะไรไปใหญ่ขนาดนี้
<chuckles>
โอเคครับผมเนี่ยเมื่อทุกคนเห็นแบบฉากตรงนี้ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันนะครับผม
เอาแปะ
โอ้ย
โอ๊ย
<laughs> วันนี้นะเราจะมาเล่น Minecraft LuckyBlock กันนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามานะแต่จริงๆอ่ะโคโรยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมแต่ว่าจะพยายามอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวเล่นไปสัก
ใช่
3-4 รอบก็น่าจะเล่นเริ่มเป็นแล้วแหละนะ
โอเค
ซึ่ง LuckyBlock ของเราในวันนี้นะครับเป็น LuckyBlock ที่ชื่อว่า Herobrine LuckyBlock นะครับผมเธอรู้เปล่ามันมีตำนานเกี่ยวกับ Herobrine ใน Minecraft อยู่ด้วยเธอลองไป search หาดูนะบอกเลยว่าน่ากลัวมากใช่ใช่
จริงเหรอ
Herobrine เป็นเรื่องน่ากลัวเลย
เราต้องเริ่มยังไงเอากล่องออกมา
ใช่เอาของทุกอย่างออกมาเลยเอาของทุกอย่างออกมาเลยใช่
หมดเลยปะ อาโอเค
คือเหมือนเอาไว้ให้กินอะระหว่างเนี้ยแบบเผื่อวิ่งเยอะๆอะไรอย่างงี้มันจะได้แบบ
อ๋อ
มีอะไรกิน
โอเค
นะครับผมก็นะครับเป็นคลิป Lucky Block คลิปแรกของโคโรนะครับแล้วก็เป็นแบบ Lucky Block คลิปแรกของพี่ในรอบแบบหลายเดือนมากๆเลยประมาณแบบ
<chuckles>
ครึ่งปีได้แล้วมั้งนะยังไงก็ทุกคนถ้าใครเนี่ยคิดถึง Lucky Block ก็ดูกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับคลิปนี้แบบ
ฝากด้วยนะคะ
ขอสัก1,000 ไลค์ก็พอนะขอสัก 1,000 ไลค์ได้ไหมทุกคนแบบขอสัก 1,000 ไลค์แล้วก็ขอวิวสัก
อืม
20,000 ก็ยังดีนะจะดีใจแล้วอ่ะมีกำลังใจแล้วโคโรจะได้แบบอยากมาเล่น
อือๆๆ
Lucky Block เยอะได้แบบหลอกโคโรมาเล่นบ่อยๆนะฮะโคโรเนี่ยหลอกมาเล่นง่ายมากหลอกด้วยชาบูอะดู
เย้ อะไร ไม่จริงซะหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นคนเห็นแก่กิน
เอาก็ใช่นี่
เฮ้ยถ้ากล่องแรกอะกล่องแรกมาเปิดให้กันและกันดูไหม
ได้มาไกลๆหน่อยมาตรงนี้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 เดี๋ยวหัวโคโรระเบิดเนี่ยเดี๋ยวมันไม่สวยนะ
มาแล้วมาเปิดตรงนี้แหละ อ้าว มันจะไกลขนาดนั้นเลยเหรอใครเปิดก่อนใครเปิดก่อน
ใช่ใช่ โคโรเปิดก่อนเลยเราให้แบบคนไม่เคยเล่นเล่นก่อนเลยแต่บอกเลยว่าเรา test Lucky Block นี้มาแล้วมันไม่ได้แบบอลังการเหมือนอันอื่นแต่ก็ถือว่าดีนะแบบสำหรับแบบคนเพิ่งเริ่มเล่นนะเพราะว่าอันบางอันมันจะแบบอลังการเกินไปให้เล่นอันนี้แหละมา
เปิด
เปิด
เปิดยังไง
กดคลิกซ้ายค้างอู้หรือไงได้ที่ขุด pickaxe
โอ้อันนี้คืออะไร
ที่ขุดเหมือนที่ขุดที่ให้ไปนี่แหละแต่มันเป็นแบบของใน
อา
mod ไงของใน
อ๋อ
Lucky Block อันนี้
แล้วทำอะไรได้อะ
มา ก็แค่ขุดอะเราว่าไหนลองโยนมาให้เราดิเราไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเธอจะขโมยหรือเปล่า
ไม่ขโมยไม่ขโมยสาบานให้น้องๆที่ดูเป็นพยาน
อาๆๆอาๆๆๆ
อ๋ออันนี้เธอเอามาตีเราได้มัน damage 100,000อะแรงมาก
โอ้เธอโดนแน่
แต่มันอาจจะมีของดีกว่านี้นะก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
<chuckles> อาเธอเปิดเธอเปิดเรายืนดู
เปิดปุ๊บอุ้ยเราได้ทองนี่เลยครับผม
โอ้
ลืมบอกไปกฎกติกาเหมือนเดิมเลยนะครับผมเราจะนับแร่ก่อนนะครับผมเพชรทอง iron emerald นะครับผมแล้วก็เพชรเนี่ยได้2คะแนนอย่างอื่นได้1คะแนนนะครับผมแล้วก็เราก็มีการต่อสู้กันตอนท้ายด้วยนะครับผมอ๋อโคโรมานี่ก่อนโคโร
ไปไหนไปไหนไปไหน
เดี๋ยวเราลืมบอกโคโรไปนะครับเกี่ยวกับของที่มีอยู่ตอนนี้ว่ามันทำอะไรยังไงบ้าง คือกล่องเนี้ยมันเก็บของธรรมดาใช่ไหมแต่ว่ากล่องเนี้ยโคโรจะไอ้กล่องเนี้ยมันจะโดนอะไรก็ตามมันจะไม่หายไปอะยกเว้นมีบล็อกเกิดแทนที่มันอะมันถึงจะหายฉะนั้นเก็บในเนี้ยมันจะปลอดภัยมากๆแล้วก็ถ้าโคโรได้กล่องเปิดสมมติเปิด
อืม ใช่ อ๋อ อา
LuckyBlock แล้วได้กล่องแบบเนี้ยโคโรเอาไปวางที่ไหนก็ตามอะ แล้วเปิดใช้อ่ะมันก็จะลิงก์ของกันอ่ะคือมันของมันจะเชื่อมกันอ่ะ
อ๋อ อาเข้าใจแล้ว
ประมาณนี้แล้วก็โต๊ะ craft นี่เอาไว้ craft เผื่อได้พวกแร่อะไรอย่างนี้แล้วแบบโคโรไม่ได้ชุดเกราะก็มา craft เอาเองอะไรอย่างนี้
อาโอเคครับ
โอเคมาเรามาเปิดกันต่อเลยนะครับผมมี64กล่องนะฮะวันนี้มาดูกันว่าโคโรจะดวงดีกว่าพี่พีหรือเปล่านะครับผมคลิปแรกของเขามาเปิดอุ๊ยได้ไข่มังกร
แล้วเปิดตอนไหนอะ
นี่ไหมเปิดตรงนี้ก็ได้ค่ะเปิดเลย
ได้เลย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยโอ๊ยเธอเต็มหน้าเลย
เขาได้ไปเนี่ยเป็นบล็อกหิน
เธอ เราตกใจเลย อยู่ดีๆเราก็หน้ามืด อะไรอะ
เดี๋ยวบล็อกหินมัน spawn ขึ้นมานี่โคโรเปิด
โอ๊ย <chuckles> มันคืออะไรอะ
โคโรเปิดได้ระเบิด
อ้าวทำไมเธอไม่มาอยู่ใกล้ๆอะ
ก็อยู่ใกล้ๆแต่มันไม่ถึงเรา เรากดผิด เราจะให้โคโรมานี่อันนี้ว้ามาแล้วโคโร
อะไรคะ
เนี่ยเวลาโคโรตายของโคโรก็ไม่หายด้วยเห็นไหมดีจะตาย
อา
โอเคมาเรามาเปิดกันเลยนะโคโรเปิดเร็วๆหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป
ได้ๆๆๆๆโอ๊ยได้ๆ
ปุ๊บโอ๊ยเราตายแน่ๆโคโรช่วยเราด้วย
โอ๊ยเธอ
อะไร
เธอมันพุ่งมาหาเรา
อะไรพวกเราไม่รู้เราโดนขังอยู่ด้วยได้เห็นเราไหม
เธอเธอปล่อยซอมบี้มาเต็มเลยเธอ
จะจมน้ำตายแล้วโคโร โคโรช่วยด้วยโคโร
ช่วยยังไงช่วยไม่เป็น
ตายแล้ว
แล้วเราต้องมานั่งฆ่าซอมบี้ที่เธอปล่อยออกมานะ
เราไม่ได้ปล่อยมันมันเหมือนจะมีบั๊กเป็นตรงนั้นมันมืดๆนิดหนึ่งอ่ะสัตว์ประหลาดมันเลยเกิดอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำยังไงนะ
อยู่ดีเลือดเราก็หาย
ฮะ
อยู่ดีๆเลือดเราก็หาย
ไม่โดนอะไรมาโดนธนูยิงปักหัว
อะตอนนี้มันปักอยู่เหรอ
ปักอยู่ตรงท้ายทอยอ่ะโคโรกด F5 ดูดิ
<laughs> โอ๊ยตลกอะ
โคโรกด F5 กลับมาเหมือนเดิมได้นะ
เราได้ Village มาเธอเห็นไหม Village ที่เดินอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยวิลเลจแลกของได้นะโคโรแต่คนนี้แลกของไม่ดีอ่ะช่างเขาไปเถอะ
<chuckles> อ้าวเหรอ
เขาได้ชุดมาสองละได้เสื้อกับกางเกง
แล้วเธอมันมีสัตว์ประหลาดออกมาจากรูนั้นเต็มเลยอะเธอ
เอาปล่อยมันไป นี่เขาได้น้ำยาอุ้ยโคโรนี่ทองนี่ทองโคโรไม่ใช้
อุ้ยอะไรอะ
pickaxe ขุดใช้ pickaxe ขุด อ๋อเราลืมบอกโคโรไปโค้โรอย่าวาง
โอ
lucky block ติดกันเยอะๆนะแล้วเปิดทีเดียวอ่ะอย่างนั้นอย่านะแบบวางแล้วก็เปิดวางแล้วก็เปิดดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
ว่าเดี๋ยวมันเกิดมันได้อะไรขึ้นมาแล้วเดี๋ยว
โอ้
lucky block มันจะหาย
แล้วตัวนี้อะไรอะ
อันนี้เป็นซอมบี้ยักษ์ซึ่งเขาเมื่อก่อนอ่ะตอนที่เราเคยเล่นแรกๆอ่ะมันตีนะแต่ว่าตั้งแต่หลังๆมาเนี่ยมันไม่ตีเลยเว้ย
โอ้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 เต็มเลย
เฮ้ยอันนี้มันลุ้นของอันนี้ลุ้นของนี่เดี๋ยวรอดูมันจะมีของพูดขึ้นมา
โอ้โอ้
รอดู
โอ้อะไรอะมันดูอลังการจังเลยอะ
แต่บางทีของก็หายนะ เนี่ยได้ชุดโอ้โหชุดดีด้วยแล้วโคโรก็ขุดทองนี้ไปใช้ได้ด้วย
โอ้
ขุดทอง
โอ้เราจะเป็นคนขุดทอง
ใช่เป็นคนขุดทองบ้านอะเกทะลึ่ง
อะไรพี่พีคิดอะไร
เฮ้ยเธอมีม้าโอ้โห
ใช่แต่เรามีทอง
นี่ดูม้าดูม้า
ดูมาดูมาไอ้นั่นอะไรอะมันมีอะไรตกอยู่
ให้ม้าเกาะทอง โคโรไม่สนใจ
<laughs> อ๋อม้ากอทอง
ขี่ได้นะโคโรลองขี่ดิ
โอ้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้แล่ไปสู้โคโรแล้วทำไมมันไม่มีอะไร drop เลยออกมาหน่อย
โอ้ได้ไปอีกตัวหนึ่งเลย <laughs> เธอได้ซอมบี้ <laughs> สองตัวเลย
มันจะตลกขนาดนั้นเลยเหรอโคโร
<laughs> มันตลกอ่ะ
โคโรเขายังไม่ได้แล่มาแข่งกับโคโรเลยโคโรไม่เห็นโคโรได้เลยเฮ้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 ย
อู้ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยโคโรโคโร
อู้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเธอได้อะไรหรออุ้ยเธอได้ของเยอะมากเลยอ่ะมีทองอยู่รอบๆด้วยอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้ เฮ้ยเขาได้โอ
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
้ เขาได้ดาบแบบโอ้โห
เอ็กซ์คาลิเบอร์
เลขศูนย์ประมาณแบบว่า30ตัว40ตัวได้แล้วก็มีเลขหนึ่งข้างหน้าเธอคิดดูดิว่ามันกี่ล้าน
อุ้ยเธอเราได้ชุดทอง
แล้วไงโง่
โอ้
ชุด
ย
บอกเลยว่าเราตีโคโรทีเดียวก็ไปหวั่นแล้วจริง
เฮ้ยเธอคนโกงเนี่ย
ยกเว้นชุดโคโรมัน OP เกิน
โอ้เกือบแล้วเกือบหน้าโยกแล้ว
เขาได้แร่มาสู้กับโคโรแหละ
โอ้ทำไมเธอขี้โกงขนาดนี้อะ
โอ้ my god คือถ้าเธอไม่ได้เพชรแบบเราเงี้ยเธอแพ้เลยอันนี้เราจะไม่นับนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปถือว่าถ้าเธอได้เท่ากันถือว่าได้ 1-1โอเคไหม
โอ้
หักล้างกัน
โอเคโอเค
แต่ว่าต้องเป็นเพชรนะเพราะว่าเพชรอ่ะมันแต้มเยอะสุดแต่ว่าถ้าเธอไม่ได้เพชรเธอต้องได้อย่างอื่นอ่ะ2อันถึงจะได้เท่าเรา
โอเค
คือตอนนี้เราการันตีชนะเธอไปแล้วนะ
ไอ้ shooting star นี่คืออะไรอะแล้วเราพอของเต็ม
แต่จริงๆก็คูณได้อยู่นะมัน10คูณ10คูณ10ของเต็มเหรอ
เธอเราของเต็ม
เธอทิ้งของที่ไม่ใช้ไปมั่งดิ
พ่อเราใส่ชุดก่อนก็ได้
อุ้ยเก็บไปก่อนเผื่อโคโดมันได้เพชร
เธอเราเป็นตัวทองแล้ว
อะไรตัวเงินตัวทองเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ star sword มาแต่กากว่าสู้ดาบนี้ไม่ได้ดาบ bedrock โคโรกำลังจะแพ้เพราะว่าโคโรไม่ได้เหมือนเรา
เธอขี้โกงไง
ดวงดีก็อย่างเงี้ยแหละครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าพี่โกงนะครับนี่รักศูนย์นะครับ ไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นแน่นอนอะไรเหรอ โคโรเปิดไปกี่อันแล้วเราเหลือ28อันนะโคโรเปิดเหลือกี่อันเนี่ย
แล้วเหลือ32อันแต่ของเต็ม
อ๋อใช้ได้อยู่ เร็วอยู่โคโรทิ้งเลยทิ้งแบบเยอะๆเลย
ทิ้งอะไรอ่ะ
มันก็ไปเก็บที่กล่องก็ได้นะเดี๋ยวจะส่งโคโรไปเก็บกล่องโคโร พร้อมยัง
นี่คืออะไรอ่ะ ว้า
<laughs>
ว
อะไรเราให้โคโรไปเก็บของไงไอ้ที่โคโรทิ้งไว้มันเป็นอันนะไม่ต้องสนใจมัน
เดี๋ยวค่อยมาดู status ของแล้วกันเนาะ
อู้ อู้อู้ใช่ใช่ของพวก status เก็บไปเลยไม่ต้องดูเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียว
ได
ก็เก็บ้ไว้อุ้ยได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ย อู้ได้ชุดแบบโคโรเดียวนะครับผมรอยแม็กเฮลเยี่ยมยอด ขุดทอง
อะไรอ่ะ พี่มีขุดทองเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราชอบขุดทองมากเลย
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอเป็นคนแบบเนี้ย
<laughs> โคโรหมายถึงอะไรอุ้ยได้บล็อกเพชรอีกแล้ว
เธอรอเรามั่งสิเราเก็บของอยู่ มันไม่มีวิธีเก็บเร็วๆเหรอ
อุ้ย
น่าจะมีแหละแต่เราไม่รู้
น่าตาย
เราไม่สนใจเรา
เก็บเร็วๆยังไงอ่ะหมายความว่าไงคลิกขวาไงคลิกขวาลงไปเลยคลิกโคโรอย่าบอกนะคลิกทีละอัน
ใช่ใช่
อ๋อคลิกซ้ายดิคลิกซ้ายคลิกซ้ายมันก็ไปเป็นกลุ่มก้อนแล้วเปล่า
อ๋อโอเคโอเค
เออเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะ
เธอเรามีระเบิด
โอ้โห
เฮ้ยเธอได้ไก่
โอ้ยไก่จิกโอ้ไก่จิกโคโร
มันจิกด้วยเหรอ
โคโรช่วยด้วยไก่จิก
แล้วเราวิ่งมาให้เขามาจิกเราทำไมอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ
โค โรช่วยด้วยไก่จิกอ่ะอ่ะ
โอ๊ยเธอไก่มันจิกเรา
เลิกจิกยัง
เออเย่ อะ
มันเลิกจิกโคโรยัง เลิกเลยดิเพราะว่า
ไม่รู้เหมือนกันเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
ไอ้นี่จริงๆมันมีซอมบี้ล่องหนอยู่บนหัว
อ๋อ
จริงๆไก่มันไม่ได้จิกหรอก
โอ๊ยเมื่อไหรจะเลิกโดนขัง
<laughs> เฮ้ยคุณโลของ drop เต็มเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้
กล่องนี้กล่องที่บอกอะเห็น้ไหมเห็นไหมเห็นไหมที่โคโลเก็บเมื่อกี้
โอ โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
มันจริงโอ้
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ดีก็ตาย
เขาเก็บเอ้ยเขาเปิดได้อะไรไม่รู้มันตายคู่
เธอนี่เองที่เป็นคน ชั่ว
อะไรเราไม่ได้ทำมันแบบดวงเข้าใจไหมมันคือลัคกี้บล็อก มันดวง
<laughs>
ทำอะไร
เธอพยายามฆ่าเธอพยายามฆ่า
ไม่ใช่ซะหน่อยโคโลใจร้าย
เธอพยายามฆ่าโอ้
โคโลใส่ร้า
อะไรอ่ะโอ้
โอ้โหมันสะใจเบอร์นั้นเลยบอก
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย อู้
โอ้
อู้
เธอเราได้ baby KoroKero
เออดีมากโคโรน่ารักประหลาดตัวเล็ก
โอ้ยทำไมมันมีด้วยอ่ะ
<laughs> อะไรเอ่ย
โอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อู้ได้ชุดอีกแล้ว ได้เพชรไง
โอ
มันคือเพชรโคโร้ทุบไฟออกก่อนนะเดี๋ยวมันกระเด้งใส่ไฟแล้วหายนะ
โห
เมื่อกี้โคโรขุดผิดก่อนแล้วค่อยทุบไฟ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มันจะทำให้โคโรติดสถานะขุดไม่ได้เดี๋ยวเราปิดให้แหละมันตายหาไปแล้ว อุ้ยอะไรอุ้ย iron อุ้ยแร่ฝนตกเป็นแร่
อุ้ยเปิด
ฝนตกเป็นแร่โคโร
โอเค
โอ้ โคโร
หมั่นไส้จริงๆ
มัน
แล้วเหลืออีก10 อัน
เอ๊ะมันได้จริงๆด้วยอู้ อุ้ยโคโรได้เพชรแล้ว
โอ้
โอ้ได้ยาเก่งโคโรอ๋อ
เธอทำอะไรอ่ะ
เปิดได้แล้วเปิด คือเมื่อกี้เราได้ยาไว้แกล้งเธอด้วย
โอ้ยเราได้ม้าเต็มเลย
เราจะเก็บไว้แกล้งเธอทีหลัง
เออเราได้ม้าเต็มเลย
อือฮะเฮ้ยเราตัดสินใจแล้วจะไปขุดเพชรมาจ่องหนึ่งเพื่อที่จะมาแลกกับ NPC ดีไหมวะ แลกดีไหมอะทุกคน
แล้วมันแลกยังไง
แลกดีไหมอะ คือถ้าเราแลกแล้วโคโรได้บล็อกเพชรนี้คือเราแพ้โคโรเลยนะ เราต้องหวังว่าโคโรจะไม่ได้เว้ย เราต้องมีความเชื่อมั่นให้เขาดูหนังหน้าโคโร baby หน่อยดิ baby โคโรโอ้น่ารักกว่าตัวจริงอีกตะมุตะมิจังเลย
อะไร อะไรอะไรอะไรมันก็เหมือนกันไหม
<laughs>
มันน่ารักกงน่ารักกว่าโอ้ยโดนใครอีกแล้ว
ตายปัก
โอ้ อะไรทำไมมันร่วงลงมาทับเขาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ my god เธอจงใจวางยาเราถูกไหม
นี่โคโรถ้าโคโรอ่ะได้อย่างเงี้ยได้โดนขังไปแล้วโคโรมองขึ้นฟ้าแล้วโคโรเห็นว่ามีอะไรดำๆหรือว่ามีลาวาอะไรเงี้ยโคโร
อ่ะอ่ะอ่ะ
วางบล็อกไว้ข้างบนหัวโคโรจะรอดปลอดภัย
โอเค
เออ
ว้าอ่านมา
หมดยัง ต้องหมดแล้ว
อันสุดท้ายแล้ว
อุ้ยอุ้ยเล่เล่เล่โคโรได้เล่ ไหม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 
ว้า
วิ่งเก็บวิ่งเก็บวิ่งเก็บ
ว
หมดแล้ว
หมดแล้วแล้วทำไงต่ออ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ก็เข้าไปในบ้านเออหมดแล้วหมดแล้ว
เออเข้าไปในหัวโคโรแล้วก็
เข้าไปในหัวเราอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วจะเจออะไรอ่ะ
เนี่ยเลยโอ้โห หัวในหัวโคโรนี่คือกวงโบเลยอ่ะไม่ <laughs> มีอะไรเลยอ่ะโอ้โหโคโรทำไมหัวกวง
ไอ้พี่พี แล้วก็โดนตีหรอก
โอเคโคโรเอาแร่ที่ได้มาวางในกล่องไม้ข้างๆกล่องที่อยู่หน้าโคโรนั่นแหละ
อืม
โดยที่ถ้าได้เป็นบล็อกโคโรเอามาวาง craft เป็นตัวที่ในตัวก่อนนะจริงๆอ่ะเราก็ชนะได้อยู่แล้วดิไม่ต้องนับก็ได้นะแต่อยากรู้ว่าโคโรเก็บ
ใช่
อย่างอื่นมาได้เท่าไหร่อยากรู้
ทำไมอ่ะเธออยากรู้อยากเห็นเหรอ
ใช่โคโรเอาไปใส่ให้หมดเลยนะเอานับแค่ diamond gold iron แล้วก็ emerald นะอย่างอื่นไม่เอานะ
Diamond โออะไรเอาไว้ทำอะไรบ้างอะเวลามันดู stat มันดูยังไงอะ
เดี๋ยวไว้ก่อนนะโคโรนับแร่มีแค่นี้ถูกไหม
ใช่มีแค่นั้น
โอเคแสดงว่าโคโรเพแบบขาดโรยขนาดแบบไม่นับไอ้เพชรกองนั้นโคโรก็เพนะครับดูจากตรงนี้
เออขี้โกงไง
ได้เลยนะฮะ
โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องแต่งตัวถูกไหมต้องแต่งตัวให้
ใช่เอาชุดมาใส่ได้เลยครับ
แล้วมันดูยังไงว่าชุดไหนดีกว่าชุดไหน
ชุดที่ มัน มีสีแบบมีเรืองแสงอ่ะก็คือชุดนั้นดีกว่าแล้วก็ที่เหลืออ่าน stat เอาว่าก็ประเมินเอาตัวเลขเยอะๆอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยข้อความเยอะๆ
อ่า อ่าฮะ
<laughs> เบลชนะมาแล้ว เปิดแกล้งเด็กกันตอนแล้ว
โอ๊ยเธอมันเนอคนขี้โกง
โคโรมีแอปเปิลนี้ป่ะ ได้ไหมเคยได้ไหม
มี มี
เอามากิน โอเค วันนี้มาเรามีของจะปาโคโรด้วยแต่ว่าเราไม่แกล้งแล้วกันมาโคโรถ้าโคโรพร้อมแล้วนะโคโรเตรียมสู้ได้เลย
อ่าฮะทำไมเธอมีอะไรเยอะแยะจังเลยอ่ะ
แน่นอนเฮ้ยโคโรมีธนูด้วยเหรอ ง้างเชียง้างมาเชียโอเคมาพร้อมแล้วนะโคโร 3 2 1มาเขาจะเข้าไปตีโคโรแล้วนะโคโรยิงให้โดนนะยิงดิยิงดิยิงดิ
อ่า
ยิงดิยิงดิยิงดิปล่อย
แรงยาก
โอ้เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ทำไมมาตายหมดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โคโรธนูมันโกงไปมันตายคู่มันตายทุกอย่างทุกอย่างตายหมดเลยอันนี้ไม่ใช้ไม่นับนะไม่นับ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ โอเคโอเค
โอเคมาโอ้แสดงว่าไอ้ยาที่เราปาไปหายหมดเลยไม่มีช่างมันมาพร้อมแล้วนะ
ทำไมเธอล่องหนนะ
3 ไม่รู้เธอก็ล่องหนมันเป็นที่ชุด
อ๋อ
โอเคมา 3 2 1มาตีกันมาโคโรเราจะประมาทโคโรไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีโคโรอาจจะตีเราทีเดียวตายเหมือนกันก็ได้นะ
อ้า
เฮ้ย เอ้ยอุ้ย โคโรเจ็บป่ะ
อ้า
เลื่อนรถป่ะเลื่อนรถป่ะ
เอ้ยเธอหายไปไหน
โคโรเลื่อนรถไปตอบหน่อย
ไม่ลด
ไม่ลดหรอเดี๋ยวเปลี่ยนดาบแล้ว
แล้วเธอเลื่อนรถไหมอ่ะ
ไม่ลดครับน่าจะเป็นที่ชุด
อ้าว
โอเคมา3 2 1มา ลดไหมลดไหม
โอ๊ย
ลดยังลดยัง
ไฟขึ้นนะไฟเลื่อนไม่ลดนะ
เฮ้ยมันตีจนชุดพังได้นี่หว่ามาดิมันนี้มันจะพังไหมอะ โอ้ยเรียบร้อยได้ไงตาย
อ้า
คือว่าตีไม่ตายจริงแต่ตีจนชุดแตกได้โอ้ยอย่างนี้เอง เย้ชนะโคโรแล้ว
นี่เธอดีใจเหรอเนี่ยเธอดีใจว่าเธอชนะกับฉันที่เล่นไม่เป็นนะนะ
เอาแต่ก็ยืนให้โคโรตีนี่เราอ่อนให้แล้วนะอ่อนให้เยอะมากแต่ว่าของเราดีโอ้โคโรมาตาย เออนะโคโรโคโรว่านี่ก่อนโคโร
ได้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 
มันมีอะไรจะให้โคโรเด็ก
เฮ้ยน่ากลัวจัง
อย่าเฉยนะอย่าเฉยนะ
ทุกคนพี่พีเป็นคนไม่ดีทุกคน
โคโรว่านี่ดิโคโรว่านี่ดิ
พี่พีเป็นคนไม่ดี
โคโรวันนี้ดิโคโร
พี่พีเป็นคนไม่ดี
โคโรมาเร็วจะปิดคลิปแล้วโคโร
นิสัยไม่ดี
โคโรโคโร
อะไรอ่ะ
ว้ายว้ายโคโร นี่เลย <laughs> โอ้พอเถอะพอเถอะโคโรเลิกใช้แล้วดูดีทีนะครับผมโอเค
ก็เราตีไม่ทันนะ
สำหรับคลิปแรกนะครับผมโคโรก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แบบขาดลอยไปแล้วผมอาจจะเป็นที่ดวงแหละดวงพี่มันดี
แหละจะอ้วก
ก็แบบว่าพี่เป็นเจ้าพ่อลัคกี้บ็อกอะทุกคนใครๆเขาก็รู้กันนะ
เอ๊ะจะอ้วก
ฮะโอเค <laughs> ก็ไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมถ้า
ดูกันเยอะๆนะคะ
แบบว่ากระแสตอบรับดีเนี่ยมันก็จะมี LuckyBlock คลิปต่อไปเร็วขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ใช่อาทิตย์ละคลิปก็ได้นะใครจะไปรู้นะฮะ โอเค
ดูกันเยอะๆเลยนะ
ใช่ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเอา LuckyBlock ที่ดีกว่านี้มาหรือไม่ก็อาจจะเดิมๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่
นี่
LuckyBlock อันเดิมนะเพราะว่าจะให้โคโรฝึกนิดหน่อยนะครับโคโรยังเล่นไม่ค่อยเป็นโอเค
โอเค
แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะเพราะว่าโคโรจะได้ฝึกเล่นนะครับผมไม่ได้ลงนานเลยนะครับผมประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วโคโร
โอเค
เราไม่ได้ลงคลิปมาครับ2อาทิตย์แล้ว
อ้าว อ้าว
<laughs> แล้วโอเคมาก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ